สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตุ๊พาเพื่อนๆมาดูน้องแก้วสารพัดนึกป้าตุ๊นะคะ ต้นนี้จ๋าเพื่อนๆจ๋าแตกพุ่มสวยมากเลยค่ะแตกหน่อก็สวยมากเลยนะคะ ใบสวยมากเลยจ้าลายสวยใบมันเงาเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็สวยจ้าเห็นไหมคะ นี่ แตกยอดเก่งมากเลยนะคะ ป้าตุ๊ปลูกไว้สวยทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ใบนี้นะคะแตกใบใหม่จ้า ใบมันเงาเลยค่ะลายกระดูกชัดเจนเลยนะคะ วันนี้นะคะป้าตุ๊ไม่ได้มาทำปุ๋ยให้เพื่อนๆดูนะคะมาชมสวนเล็กๆของป้าตุ๊ค่ะ ต้นนี้นะคะบอนสีจ้า นารายณ์เหลืองพบนะคะเพื่อนๆนี่กำลังแตกใบใหม่ออกมาเยอะแยะเลยค่ะ ลำต้นแข็งแรงลายสวยเลยนะคะ พุ่มกำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็บอนสีชมพูอันดามันนะคะแตกพุ่มสวยมากเลยค่ะ สีชมพูสวยเลยนะคะลายกระดูกชัดเจนเลยค่ะใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆสวยงามจ้า มาดูอีกต้นจ้า นี่คือลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ นี่ลายกระดูกสีแดงสวยเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ผีเสื้อชมพูค่ะเพื่อนๆกำลังโตเลยจ้าแตกพุ่มแตกกอสวยมากเลยนะคะ ลายสวยเลยจ้ะ สีเขียวสวยมากๆเลยนะคะ นี่ป้าตุ๊มีสองต้นจ้ะสองกระถางค่ะ กำลังโตเช่นกันนะคะ นี่บอนสีหนาวค่ะเพื่อนๆน้องเขาแตกออกมาใหม่นะคะ นี่แทงหลอดออกมาเยอะเลยค่ะ แทงหลอดออกมาเยอะเลยค่ะเห็นไหมคะนี่เลย สีขาวสดใสเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลย นี่คือสวนเล็กๆของป้าตุ๊นะคะ ป้าตุ๊ทำเองเลยค่ะ น้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็สวยมากเลยค่ะ กำลังโตนะคะเพื่อนๆ พุ่มก็กำลังสวยเลยล่ะค่ะ ต้นนี้จ้า เสน่ห์จันทร์เขียวค่ะเพื่อนๆ นี่ก็สวยงามมากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ มิ่งมงคลจ้ะ นี่ก็แตก หลอดออกมาเก่งเหมือนกันนะคะ จ้าเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ป้าตุ๊ก็พาเพื่อนๆ มาชมสวนเล็กๆของป้าตุ๊นะคะ นี่เลย ร่มรื่นไหมคะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ วันนี้ป้าตุ๊ก็ขอลาเพื่อนๆ ไปพร้อมกับน้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊จ้า สวัสดีค่ะ